อย่าทะเลาะกัน
ท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่สวนเชอรี่ค่ะเย
เชอรี่เชอรี่เชอรี่
้เชอรี่เชอรี่ นัดกันมาป่ะวะเนี่ย วันนี้นะคะเรามาเก็บเชอรี่ค่ะ ดูนะคะเรามีกี่ถังวันนี้เก็บได้ไหมอันนี้เราไม่ได้เก็บนะคะเส้นขนของใครก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ
Hillside Harvest
พันธุ์นี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะแบบ
พันธุ์ที่หวานที่สุดค่ะ
พันธุ์ที่หวานที่สุดค่ะ
หวาน
เชอรี่
มัน
มาก
สีทอง
พันธุ์เชอรี่สีทอง
หวานมากค่ะ
อันนี้แม่ค้าดอกทอง
ดอกทองแปลว่าสวยนะคะ
เชอรี่สีทองเก็บโดยแม่ค้าดอกทอง
โล เดี๋ยวก็สิ
อ๋อโอเค
โลละสิบห้าเดี๋ยวแยกมา
ค่ะ
เอา เห็นไหมก็หัวกันค่ะ
โลละสิบห้าสองโลสองโลร้อยค่ะ
ค่ะ เอามาจากของเขานะเนี่ยเมื่อกี้
แถมแม่ค้าค่ะ
มันอร่อยมากเลยนะแม่ค้าชิมชิมชิมให้เขาดูอย่าเอาของกูชิม
แม่แม่คะแม่คะค่ะ แต่จริงๆเอ้า เราจะบอก
เนี่ยเอาสั่งของตัวเองสิ
นี่จะบอกว่านี่ไม่รู้ใครเก็บมานะคะ ลูกเน่า อันนี้เราไม่ทำนะคะทิ้งไปนะคะ อันนี้ก็
ของเราเกรดดี
อันนี้ก็เน่าฮาวาย
โบฮีเมียนไหมอะ
เออพิซซ่า ฮาวาย
ฮาวายเอียน
หวานมันกรอบค่ะ
นี่นี่ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูบ้างนะคะ ยังนะคะ อันนี้แค่เลียเฉยๆเราเราต้องสัมผัสข้างนอกก่อนนะคะ
เมื่อคืนก็ทำอย่างนี้เหรอ
ไม่มีกินค่ะ ไม่มีกิน
เมื่อคืนก็ทำอย่างนี้เหรอ
ไม่มีรสนะคะ เมื่อคืนไม่ได้จัดของเยอะ เราต้องเอาเข้าปากนะคะ
ไม่ต้อง clean ก่อนค่ะ clean clean ก่อนนะ
อะไร ไม่มีรสนะคะ อย่ากินอย่างนี้คือ
อ่ะสองลูกเลยค่ะ ราตรีสวัสดิ์
เอาเราจะมาขายทำแป๊ะอะไรล่ะ <laughs> หมดแล้วอะ แล้ว
อ่ะเร็วๆค่ะชิมจนจะขี้แตกอยู่แล้ว
แล้ว
นี่ค่ะ
ช่างภาพคือคือขึ้นอืดเลย
ลูกเน่า ลูกเน่า
ของพี่อ้อมแน่เลย
อ๋อไม่ออก
ใช่ค่ะพี่อ้อมใส่แว่นไงมองไม่เห็นหน้าพี่น้อง
ลูกเน่า คำเตือนนะคะ
ห้ามใส่แว่นเก็บ
มาเก็บเชอรี่อย่าใส่อย่าใส่แว่นตาเก็บ
อย่าหาทำค่ะอย่าหาทำค่ะเดี๋ยวเราจะ sorting นะคะ เราจะ sorting ค่ะ
ทำที่ทำงานยังไม่พอยังจะมาซอสอันนี้อีก
นะคะ
เราจะ sorting นิดนึงนะคะ
อันนี้ใส่หมวกเพราะ
โอ้
ป๊อบ
ว่าเดี๋ยวโบท็อกละลายนะ
โห
ทำไมคนมันเยอะจัง
เขามาดูพวกเราไง
นู่น
เขามาดู channel channel พวกเรา
โอเค วันนี้เราจบการนำเสนอ
อ่ะอ่ะอ่ะปิดปิดอ่ะ
ขอ sorting นิดนึง ลง sorting
อ่ะปิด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 
ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมติดตามช่อง channel ของเรา
ชื่อช่องชื่อช่อง ไม่มียังไม่มีนะคะยังไม่ได้คิด
อยากติดตามหอยใหญ่เรียกอะไรก็เรียกมาเถอะค่ะ หอยใหญ่ไข่แดงเมืองซิดนีย์
หอยใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มต่อไปอีกนะคะ ชื่อว่าโรสฟาร์ม
รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ
เย้
วันนี้มาทีเดียวไปสามฟาร์มเลยจ้ะ เพราะว่านัดสองปีกว่าจะได้มา
นี่จริงๆแอดมินอะ
อันอันนี้ให้
ต้องนี่ต้องให้พิธีกรเป็นคนพูดคนเดียวนะ
พอเถอะพอเถอะกูร้อน
เหรอ ไปจบจบจบไป
ไปแล้วนะคะ bye bye ค่ะ
มาม่าสั่งเหรอ
อย่าเบา จะผากจะผากไข่คอยผากผู้เดียวซ่องนี่เป็นซ่องของคนบ่เป็นคนลาวเลยค่ะ คนอีสาน แต่ว่าก็คล้ายๆกันแหละเนาะพี่น้อง เบิงเขาสิเบิงพากันมาเจาะเบิง เห็นผู้ใหญ่บ้านมานำ
ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
อันนี้คือตอนเมาพืช เมาพืชไปเรื่อยๆค่ะบ่พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเห็นบ่นี่ถนนเขาเข้าพูดอ่ะเห็นแล้วก็สีน้ำลายไหลเด้ว่าเป็นอย่างเด้เปรี้ยวบักม่วงสม
เกี่ยวอะไรกับมะม่วงวะ
บอกไว้ทั่วทีมเหรอค่ะพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้เฮาก็สิพากันมาเก็บเชอรี่ อันนี้หน่วยนี่บ่สมควรสิเก็บเลยค่ะ ทิมไป อันหน่วยนี่คือตัวอย่างบ่ดีคือกันไม่หรอกบ่มีตัวหลีนี่
มันเป็นอะไรเยอะหรือเปล่าเนี่ย
นี่ค่ะ อันนี้
<laughs> เมาเชอรี่
เก็บไป กินหลายๆกับพวงไปเนาะพี่น้องเอ้ย
เมาซะ โอ๊ยไปถอนปวดฉี่
เออไปไปโอ้ยข่อยกับปวดเยอะกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกแป๊บนึงก่อน ขอเลือกแป๊บนึง
ไปพี่น้องพอกันคลิปไหมบายบายจุ๊บ
ไปกันเด้อ
ลา
ไปก้อนเด้อ
ไปกันเด้อ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่พูดภาษานั้น ภาษาใตายวันนี้
แต่ตาย
แรงตายได้ไหมอ่ะ
แรงใตายได้ไหม
ไปลาดนะเย็ดแหมไหม
อันนั้นน่ะอันนั้นเมื่อบ้านว่านั่นน่ะ เมื่อบ้าน
เมื่อบาท
จ้ะเมื่อบ้าน
เมื่อบาทแปลว่าอะไรเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ เออ
บ๊ายบาย